สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสราเลาหะทวีชัยค่ะ วันนี้จะมา เล่านิทานเรื่องไส้เดือนตัวใหญ่แสนน่ากินค่ะ ไส้เดือนตัวใหญ่แสนน่ากิน ครั้งหนึ่งมีเพื่อนรักสามตัว ปิปปี้ บ๊อบ นีโน่ พวกเขาคิดค้นวิธีการเล่นใหม่ๆอยู่เสมอ แต่มันไม่สำคัญหรอกว่าพวกเขาจะเล่นอะไร ที่สำคัญคือได้เล่นด้วยกันต่างหาก วันหนึ่ง พวกเขาเจอแตงโมซีกหนึ่ง กินกันเถอะ นีโน่พูด เอาสิ ดูน่าอร่อยนะ บ๊อบเห็นด้วย แต่ปิ๊ปปี้ไม่อยากกินแตงโม บ๊อบกับนีโน่แปลกใจเมื่อปิ๊ปปี้เดินจากไปเพียงลำพัง ปิ๊ปปี้ตัดสินใจว่าจะหาอย่างอื่นกินแทน อย่างไส้เดือนตัวใหญ่แสนน่ากิน เขาดึง ดึง แล้วก็ดึง แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็ดึงไม่ออกแม้แต่นิดเดียว โถเอ้ย ช่างเป็นไส้เดือนที่แปลกเสียจริง แต่เมื่อปิ๊ปปี้ตั้งใจทำอะไรแล้ว ก็ไม่มีสิ่งใดหยุดเขาได้ เขารู้ว่าไส้เดือนจะออกมาเวลาฝน ตก แต่ไม่ใช่กับไส้เดือนตัวนี้ บางทีมันอาจออกมาตอนกลางคืนก็ได้นะ เขาคิด แต่ไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือมืดเหมือนตอนกลางคืน ไส้เดือนก็ยังหลบอยู่ใต้ดิน ถึงอย่างนั้นปิ๊ปปี้ก็ไม่ยอมแพ้ เขาพยายามล่อให้ไส้เดือนออกมา ด้วยการแบ่งอาหารกลางวันให้ แต่มันก็ไม่ขยับเลยสักนิด มันเป็นไส้เดือนที่ประหลาดจริงๆ ไส้เดือนประหลาดก็ต้องดึงขึ้นมาจากดินด้วยวิธีประหลาดประหลาดสิ เขาดึงสุดแรงเกิด จนในที่สุดก็ดึงมันออกมาได้ รองเท้าบูทเก่า รองเท้าบูท ปิ๊ปปี้ร้องออกมาอย่างดีใจ แต่นี่ไม่ใช่แค่รองเท้าบูทเก่าๆหรอกนะ มันคือหอกระโดดน้ำ ถ้ำลึกลับ และกำแพงไว้ปีน เล่นกับรองเท้าบูทก็สนุกดี แต่คงสนุกกว่านี้ถ้าได้เล่นกับเพื่อน บ๊อบและนีโน่ก็คิดถึงปิ๊ปปี้เหมือนกัน แถมวันนี้ก็ดันร้อนมากๆด้วยสิ พวกเขาจึงร่วมมือกัน และได้สิ่งประดิษฐ์ใหม่แสนวิเศษ ทั้งสามมีความคิดสุดเจ๋งมากมาย และเริ่มสร้างสิ่งประดิษฐ์ไปทีละขั้นตอน พวกเขาสนุกจนไม่ได้คิดเลยว่ามันจะกลายเป็น ดินแดนเจี๊ยบ สิ่งที่สร้างความสนุกให้ทุกๆตัวในละแวกนั้น